สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ผู้สั่งปลาหมึกกะตอยมาสามกิโล เอาไว้ไปตกปลาทะเลจ้า ปลาหมึกขึ้นจากเรือมาสดๆบ่ได้น็อกน้ำ เอามาเก็บใส่ช่องฟรีซไว้ มื้อใดไปตกปลาจั่งเอาไปจ้ะ แต่ว่าก่อนอื่นแม่ปูสิเอามาย่างก่อน <laughs> ปลาหมึกสดๆจั่งซี้ต้องย่างเด้ เนื้อมันหวานหวาน เฮามาเสียบไม้กันจ้า ไม้ละโต พอดีคำ เสียบบ่แล้วจักเทื่อ ฮ้องลูกสาวมาเสียบซอย <laughs> พี่ฟ้าใสเพิ่นมักกินปลาหมึกย่าง ต้องซอยแม่เฮ็ดเด้จั่งสิแล้วไว <laughs> มื้อหน้าใหญ่แล้วก็สิได้เฮ็ดกินเอง ถึงเฮ็ดถึงเบิ่งการ์ตูนไปละเพิ่นน่ะ <laughs> เตรียมย่างกันเลยจ้า ย่างไฟร้อนๆนี่แหละจ้ะ พลิกดูๆเอา มาซอยแม่เรียงใส่ไฟกันจ้า พลิกดูๆเด้อลูกสาว เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อน สุกแล้วจ้า ไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบัดเทื่อนี้ อุ้ยแซ่บคือหยังนี่จ้ะ เนื้อมันสด มันหวานดีแหม อย่ารอช้าไปกินกันโลด กินเสร็จแล้วเราก็ไปหาตกปลาต่อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทองกันจ้า